พอมันเราไปทำเอา สัญญาณพอมันบ่อิ่มมันก็จักกับเพิ่น ที่บ่พอกันครับ
เฮ้ย คนกูกล้วยเป็นวีนี่
กระเทือนติ้งนี่จับนี่นะน้อยเดียว
อ่าแม่จะเฮ็ดให้เราเฮ็ด
ไปจับ
แล้วก่อน เป็นไอ้กี้มากินกับพุ่นหรือแม่น่ะโอ้ยไฟหน่อยหิวนะ
เออ
จับ
โอ้ บ่ไปแล้ววะนะหน่อย
บ่วงมันหลายคน
เมียให้แล้วว่าส่วนไฟหน่อยดูเมียให้แล้ว
ตัวเบิ่งว่าเอื้อยให้บ่ล่ะหน้าตาเอื้อยให้คนเป็นบ่
แต่แล้วเราแล้วเอาเองก่อนเมียให้ไฟหน่อยมาได้
เอ้เอื้อยใจดีก็ดอก
ไปหา
ว่าเบิ่งแล้วก็
ว่าเดี๋ยวเราไปสุดทานแล้ว
ไปหาใส่ยามาหลายโอ้ย
ยินบ่
ฮะ
เราไปสุดทานว่าเดี๋ยวโอ้ยเราเขาเต้าไปเลยเมียให้แล้วเราบอกเขาไปเต้าแล้ว
เอื้อยใจดีก็ดอกเอื้อยให้ก็บ่เป็น มิแต่เอื้อยเว้าซื่อๆได้น่ะนะ
มันยังเป็นหมดดิแก่นตายเลย
ใส่ต้มเต็มลายจ้ะ
เออ
ผ้าลงจ้ะ
เด้อไปเตะอันก้อนหินมันพาล่มซะ
ไปสิยอบ่เสือซักยอไปได้ไหม
เอาแล้วคนขายนะใส่กุ้ง
เออมามาสิยอมา
เออเขาตกใหญ่แล้วมาโลด
โอ้
ไป
ไม่
ถือมาน้ำ
บ่วงคือตัวนั้นที่ยังบ่ได้ใส่
บ่วงใส่
เออบ่วงค่ะดิ
บ่วงใส่เด้อใส่บ่วงเด้อเอา
ตัวนั้นมาใส่บ่วงอยู่นะ ให้อันให้เอื้อที่หน้าก็เมฆร้อน
ไปบ่เร็วแม่ตาบ่ดีแม่บ่ยก
เอาเอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ใส่ใส่พอแห้งแล้ว
เออ
นี่ตัวนี้สองอัน
ไปบ่
จัดมา เอ้าไม่กายแล้วมา
เอามาถือบ่วงนะ
เอาในกุ้ง สองถ้วย
เอา เอาใส่
มามาจะช้อน
โอ้ยใกล้ๆนึงก็มาเอาเลยกว่า
เอาเอา
ขายกับขายเห็นเลย
เออเอาเอาเอาสองถ้วยก็สองถ้วยเอา
แต่ฉันกุ้งยา
มา
เออ
ใส่เด้อกุ้งเด้อเอา
เอาใส่บ่วงนี่
เอาจับบ่วงใส่เดี๋ยวนะ ล่างกับล่างล่างกันแล้วแต่
เอออยากกิน
ถ้วยนะเก็บถิ่มมันใส่ถุงเหยื่อเด้อเก็บใครเก็บมันเด้อถ้วย
เอามาให้ลูกลินก็ได้มีลูกน้อยนั่น จักแล้ว
นะครับเบิดน้ำยาแล้วเนี่ยจุ่มตรงนี้ เบิดน้ำยาแล้วแล้วนะ
ไปทางไหนทางไหนอีกเนี่ย
ผู้บ่เห็นหุ่งหน่อยยาวกระโตกใหญ่เลยเด้
เออจึงบ่ไปแล้วเองก็ยันเออให้กุ้งไปก็บ่ไปอ่ะ
เอาย่อไป
ใส่กระโตกน้อยนั่น
เออ
พี่ไม่ย่อขางนี่มัน
ไปเลย
ยกไป ใส่น่ะมา
ใครจะไปเสิร์ฟนะ โหได้ทำบริษัทฮะ
อันนี้ก็บ่กล้า เมียอยู่ดอกพอ
เอาไปซอยฟันกุ้ง เอาไปโลด
มันวัดอาย
ข้าวหมูก้าเสือ
มามา
ไปไปเสือผูยังบ่มีผัวน่ะ
ไปในแดง
อุ้ยผัวผัวมีผัวผัวมีผัวแล้วบอก
มีแล้ว
กุ้งมานี่บัดนี้นะ
ไม่ใช่
มาพี่แหละ
ตั้งสี่มันเที่ยงกันเนี่ยเที่ยงวัน
อะไรถวยเบิดเออยังอยู่
ถวยเบิร์ดอันเด้เอาถวยดีดีดีเด้
ลุกกุ้งลุกลุกใส่
ที่บ่พ่อบ่ ที่บ่พ่อบ่ไปตูที่เพื่อพ่อ
เออ
ที่ตูตาย
อย่ายุบเยอะ
มีซ้ำนี่ก็พอเลย
บวงใส่เฮ้ย
เอาได้เบิ่ง
ใส่แล้ว เออ
แต่คนมันก็เนาะเขาเจ้าขึ้นน้ำเด้มันบ่ได้หลายแล้วได้เออมันก็จะพาตักน้ำใส่ก่อนถ้าบัดเขาเจ้าบ่พอจังตักอีก
คุณเด้เฮ้ยผมยังยัง
เออนั่นแล้วจะเขาเจ้าเฮ็ดเวียกนั่นน่ะ
เห็นมีแผล
เขาเจ้ายังเฮ็ดเวียกอ่ะน่ะ เขาเจ้าสิกินอยู่บ่แม่
หนึ่ง
ให้เขาเจ้าหยุดซะก่อน บ่
แต่มันบ่พอ
อืม
ครูเพิ่นบ่น่ะเด้ เพิ่นบอกกล้องนะยายครูน่ะ ชาวบ้านเพิ่นลงมาเฮ็ดซิมพี่น้อง วันนี้สาวนาบ้านป่าก็มาแจกกระปุ้นให้เพิ่น มีเอาบุญน้ำกัน โอ้ อยู่อัน
ไอติงเอาบ่ไอติง พอยายซ่อน
มาใกล้ๆเพิ่นอวยพรนี่นะ
แซ่บบ่พ่อใหญ่
นี่นี่นี่ทางนี้
อยู่อัน
เอามาใกล้ๆ
บ้านนาจิกเมืองไชภูทองเด้อ เพิ่นสร้างซิมถ้าผู้ใดอันอยากบริจาคกะ
โชคใหญ่น้องเด้ออยู่กลางกองหาเงินสุขเจริญ
เยอะ สาธุ ขอบใจอัน
มีงานทุกสนุกทุกการงานพวกหมู่บ้านเด้อ
สาธุ แจกกระปุ้นพี่น้อง
แซ่บแซ่บกับปุ้นแซ่บ เออ